จึงสามารถที่จะไปสืบค้นข้อมูลเรื่องความรู้ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมแบบนี้ได้ อ่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนที่บ้านเจ้าของน่ะ มีลูกมีหลานที่มีความรู้ในอยากรู้เรื่องผลกระทบว่ามีหลายมีน้อยหรือมีจังใดให้เฮา ถามลูกถามหลานให้เขาเนี่ยเสิร์ชไปเบิ่งการเฮาเรียนมาเนี่ยบ่ได้ใช้ประโยชน์ อ่าตัวเทนออยเนี่ยที่มันยังทนกับเรื่องเนี่ยได้มันก็ยังปลูกได้อยู่แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์ความผลผลิตที่ควรสมควรสิได้มันก็ลดลงค่ะ แล้วบ้านเฮาเฮาสิรู้ได้จั่งใด ว่าบ้านเฮาสิเกิดความเสี่ยงแบบนั้นบ่การเฮาสิเอาคล้ายๆมันมาอยู่ในสิ่งที่มลภาวะแบบนี้แล้วเฮ็ดหยังก็บ่ได้ดีขึ้นก็ติดป้ายขายเพื่อมีนายทุนทางใดสิมาซื้อเอาเพราะเจ้าของก็บ่อยากเฮ็ดอยู่ตรงพื้นที่แถวนี้แล้ว
ทะเบียนว่าอยู่ช่วงนี้มันเหม็นแห้งเลยหนูตายย้อนอยู่ แต่ที่ตีตัวไปบอกเขาก็ประมาณเลย
เห็นบ่ค่ะพ่อใหญ่นี่ หมูเล่าผิดกินแก๊สตายสิบสี่ตัวไปบอกเขาเขาก็บ่วางใด
สิบสี่ตัวตายหมดเลย ครับมันตายหมดเลย
อ๋อ
แต่นี่ละกระทบมันก็ตกนี่ แต่ว่ากระทบก็กินเหม็นนี่ละ
เหม็นแห้งบ่ครับ
เหม็นแห้งถึงเข้าถึงกินนี่ละเหม็นแห้งก็ดีอยู่ที่ตายเหม็นแห้งอยู่
แล้วเรื่องเรื่องระบบทางเดินหายใจพ่อล่ะครับ
ก็มี มีอายุ
กลิ่นกลิ่นกลิ่นตัวนี้นี่มันเข้าไปในจิต
สามปีมัน
ค่ะ
หัวใจ
พระองค์นี้ก็คือเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดคำใหญ่ ที่มีวัดติดอยู่กับหลุมขุดเจาะอยู่หมังลงแยกกาดอยู่หมังค่ะเพิ่นเป็นพระอยู่วัดนั่นเดี๋ยวฟังเพิ่นบอก
เลย
รู้รู้ได้ไงดี
แก๊สไง ก็
ไม่ได้กิน
หันใจมันเป็นคล่องไง
ครับผม
หายใจแล้วก็ปวดหัว ถ้าเราสูดเข้าไปมันมันเข้าระบบประสาทอะ เวลาจำวัดอะสมัย
คือหนึ่งความเสียหายหนึ่งยางก็ไม่มีน้ำมีน้ำยาง
สิ่งแวดล้อมเขาก็ยากสิ่งแวดล้อมทุกอย่างอ่ะ
มันอ้อยก็ไม่มีไม่มีน้ำหวานแล้วมันก็ไม่มีหัว แล้วต่อไปข้างหน้าพวกเราก็จะเดือดร้อนมันจะร้อนมันจะอะไรความกระทบกระเทือนความดังความ
สิ่งแวดล้อมหลวงตาสิ่งแวดล้อมทุกอย่างค่ะ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะอันตรายกับลูกกับหลานไปข้างหน้าไม่ใช่ว่ามันแค่วันเดียวสองวันมันก็อันตรายแล้วลูกเออ
มันความร้อน
หลวงย่าไม่เอา
คือเดี๋ยวนี้บอกว่าเอา
ไม่เอาเลยค่ะไม่เอาเลยลูก
อ้าอ้าไม่ เอาไม่ได้
โดยใดๆไม่เอาทั้งนั้น
ทำไมเราต้องการค่ะ
จะได้กี่ล้านกี่แสนอะไรมันก็ไม่คุ้มไม่คุ้มกับชีวิตของลูกของหลานในวันข้างหน้า
ต่อไปมันจะแผ่นดินไหวกันอีกซุคือประเทศเขาลงยายเขาระเบิดระเบิด
เออไม่ได้เลยลูกไม่ได้อันตราย พูดก็พูดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย
นานาข้าวมีปัญหาไหมครับ
มีสิลูกมันจะรีบจะอะไรไม่ได้กินเลยล่ะ
ทุกอย่างอะค่ะ
มันทุกอย่างเลยชีวิตมนุษย์เนี่ย
อันตราย มันมันมันมี
ทำไมเราจะเห็นแค่เงินแค่นี้
ต่อไปแผ่นดินกติไว้ต่อไปกติ
เออมัน เป็นล้านล้านสิบล้านยี่สิบล้านมันก็ไม่คุ้ม
หมดคือมันร้อนไงมัน
ไส้ทอง อ่าเพิ่นเป็นช่วงนั้นเพิ่นคือเพิ่นเป็นแกนนำคนคนแรกที่พาไทบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้กับบริษัท เพราะว่าบ้านของเพิ่นได้รับผลกระทบอย่างแบบเห็นได้ชัด เพิ่นเห็นว่าชาวบ้านของเพิ่นเดือดร้อน เพิ่นได้ให้ข้อมูลว่า อ่ามีคนบางคนได้มาให้ได้มาบอกเพิ่นว่าอ่ะสิให้เงินเพิ่นเพื่อให้เพิ่นหยุดในการเดินเรื่องแบบนี้ เพื่อให้เพิ่นหยุดที่สิเป็นการที่สิพาไทบ้านต่อต้านรู้บ่ค่ะเพิ่นตอบจังใดเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เอา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเพิ่น ลูกหลานเพิ่นก็อยู่นี่ เพิ่นเกิดอยู่นี่ เพิ่นตายอยู่นี่ เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเพื่อไทบ้านในเมื่อชาวบ้านของเพิ่นเดือดร้อน เพิ่นสิเอาผลประโยชน์ของเพิ่นได้จังใด เพิ่นสิเห็นแก่ตัวของเพิ่นแค่คนเดียวได้จังใด ดีใจแทนเพิ่นเนาะค่ะ ที่ยังมีคนแบบนี้ในหมู่บ้านเพิ่นค่ะ
เขาให้ห้าล้านนะครับ ผู้ใหญ่จันไม่เอาฮะ
กำลังที่ออกสออกหยังพอดีนะ ที่มันมีบาดนี้ว่า